สวัสดีค่ะ นี่ก็ มาพบมาพ้อกับ หนูปุยอีกแล้วเนาะค่ะ คือเก่าคือเดิมเนาะค่ะค่ะ มีเมนู ง่ายๆ กินแซ่บ กินนัวมาฝากอีกแล้วเนาะค่ะค่ะกะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ด ยำเส้นบุก ใส่หลายอย่างอยู่ค่ะ ใส่ มีทั้งเห็ดทั้งปลา ปลาหมึกทั้งอั่น หมูสับค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปรุงกันเลยเนาะค่ะว่ามีหยัง ค่ะนี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงเนาะค่ะค่ะ จะมีนี่ค่ะเริ่มต้นด้วย หนวดปลาหมึกค่ะ นี่เนาะแล้วก็มีเห็ดค่ะเห็ดของญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็สิมี อันนี้ น้ำ จิ้ม ซีฟู้ดค่ะที่ ที่ตำเมื่อวานแล้วก็ เราเอามาใส่ได้อีกเนาะค่ะ แล้วก็ นี่ก็สิเป็นเส้นบุกเนาะค่ะหมูสับค่ะ แล้วก็มี ขึ้นฉ่ายเนาะค่ะหรือเขาหรืออยู่นี่เขาเอิ้นเซลารีเนาะ ผักผักซี่ค่ะผักชีจีนเนาะ แล้วก็หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเฮาเฮาสิเฮ็ดหยังนี่เฮาต้องเอ่อเอา เอ่อพวกปลาหมึกพวกเอ่อ เห็ดเอ่อแล้วก็เอ่อ เส้นบุกแล้วก็เอ่อ หมูสับไปลวกก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยเนาะค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลวก เอ่อของที่เราจะยำเลยเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นกันนี่ค่ะ เส้นบุกเนาะค่ะ เราลวกแป๊บเดียวเนาะค่ะเส้นบุก ลวกพอประมาณนะ พอแล้วค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเราก็จะใส่ ในกะละมังโลดเนาะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดค่ะ เราลวกเห็ดแล้วเราก็จั่งสิไปลวกปลาหมึกเนาะค่ะ แล้วสุดท้ายที่เราต้องลวกก็คือหมูสับเนาะค่ะ เราบ่ใส่วิธีลวกเราใส่รวนเอาเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เห็ดเราก็เดือดบุกๆก็ลวกเป็นอันว่าใช้ได้แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะก็น่าจะสุกแล้ว ต่อไปก็เป็นหนวดปลาหมึกเนาะค่ะ หนวดปลาหมึกนี่ย่างแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ที่เอ่อพอดีแบ่งไว้ค่ะ ไว้ค่ะ มายำมื้อนี้เนาะ มันสุกแล้วก็บ่ต้องบ่ต้องเอ่อลวกโดนเนาะค่ะ ขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเนาะอันนี้ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาล้วนหมูแล้วค่ะ นี่ เปลี่ยนน้ำแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะค่ะ ล้วนหมูกะสุกแล้วเนาะค่ะ ปิดไฟโลด เดี๋ยวเรากะจะได้มายำกันเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เตรียมยำเลยนะคะ นี่ค่ะเส้นบก นี่ เดี๋ยวก็จะเอาหมูมาใส่นะคะ หมูที่เราล้วนก็ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ นี่ คนๆให้เข้ากัน นี่ค่ะ เห็ดลวก ปลาหมึกลวกอะใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราแบ่งไว้เมื่อวานเนาะก็ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้มข้นค่ะ เข้มข้น ใส่ลงไปหมดเลยอืมค่ะ แล้วเราก็จะมาชิมเนาะค่ะ รสชาติมันเป็นจั่งใดเติมน้ำเชื่อมลงไปหน่อยนึงค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ก็ได้ที่แล้วค่ะ โอ้ เผ็ดค่ะนี่ค่ะยำเส้นหมึกหนวดหมก ยำเส้นบุกหนวด หนวดหมึก แล้วก็ใส่เห็ดลงไป ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เป็นไดตะกินบ่ค่ะนี่ค่ะ นี่ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวห้องไปจัดใส่จานเลยเนาะนี่ค่ะจาน เราก็จะตักใส่เลยจ้า เป็นยังไงพี่น้อง น่ากินบ่คะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เป็นไง เป็นจะกินบ่เนี่ย น่ากินไหมคะ ค่ะ คลิปนี้กะลูกปุ้ยก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกปุ้ยในในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในคลิปต่อๆไปอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ